สวัสดีครับ สวัสดีครับตื่นกันแล้วยังครับผมวันนี้ก็ ใกล้จะ8 โมงแล้วนะครับ7 โมงจะ8 โมงแล้ว Good morning ครับทุกคน พี่หามานี่ อยากครับเอามานี่ มีคนดู6 คนครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน มาแต่เช้าเลย Good morning ครับ ก็ อันนี้คือเมืองซีแอตเทิลนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้กัน เขาเรียกว่า First Avenue นะครับ ท้องฟ้าสดใส คิดถึงทุกคนนะครับผมยังไงก็ ถ้า connection ไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับ อากาศเป็นยังไงบ้างก็ มีแดดครับวันนี้มีแดดปกติที่นี่เขาจะไม่ค่อยมีแดดกันนะครับผม แล้วก็อากาศก็ เย็นๆนิดหน่อย ที่นี่เขา อันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรครับกำลังรอไปซื้อของให้พี่อาอยู่ฮะ อ๋อ เมื่อไหร่จะกลับ เมื่อไหร่จะกลับไม่บอกครับ <laughs> คิดถึงทุกคนเช่นกันนะครับคิดถึงประเทศไทยเหมือนกัน วันนี้ตีกอล์ฟหรือยังวันนี้ยังไม่ได้ตีฮะ วันนี้ยังไม่ได้ตี ติดใจไลฟ์ใช่ไหม ก็ นานๆทีก็โอเคมั้งครับผมว่า อ่ะไหนๆก็ ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู เขาเรียกว่า ทะเล นะครับ คุณหมอกี่โมงแล้ว คุณหมอบอกว่า5 โมงนิดๆนะครับ5 โมงเย็น พอเย็น อากาศก็หนาวขึ้นมาหน่อย สำหรับใครที่ไม่เคยมาที่ซีแอตเทิลนะครับก็ มีโอกาสก็มากันเยอะๆนะครับเพราะว่าที่นี่เขามีประวัติศาสตร์เยอะมาก อะไรพี่อา ประวัติศาสตร์เขาเยอะครับแล้วหลายๆอย่าง ที่เรา เขาเรียกว่าเห็นกันอยู่ทุกวันเนี้ย ก็เกิดขึ้นที่นี่ครับผม ร้องเพลงให้ฟังหน่อย คงไม่ได้อะครับไม่อยากให้คนอื่นเขาคิดว่าเป็นคนบ้า อ่า <coughs> วิวที่ทุกคนจะเห็นตอนนี้นะครับ อุ้ยรถมา ก็คือ อ๋อมีคนจะสอบครับวันนี้ก็สู้ๆนะครับขอให้ตั้งใจ สอบให้ผ่านนะครับ แล้วถ้าเกิดผมทำตกนี่คุณจะ นะครับทุกคน อยากฝากบอกว่าตรงนี้เขาเรียกว่า Pike Market นะครับ หรือว่า Pike อยากเรียกไงก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นที่ที่ เขาต้องมากันนะครับ ก็ มีโอกาสก็มากันเยอะๆนะครับ อะไร
เร็วเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จหรือยัง เขาให้กี่นาทีอะตรงนี้
ได้เรื่อยๆ
เป็นชั่วโมงเลยเหรอ อีกแป๊บหนึ่งก็จะย้ายแล้วนะครับย้ายจากบริเวณนี้ก็ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าอันนี้ใหม่นะฮะ อ่านคอมเมนต์ดีกว่า มี เที่ยวสนุกไหมเที่ยวสนุกครับอากาศดี อากาศดีแล้วก็ ไลฟ์บ่อยๆ ไปทำงานสู้ๆนะครับผม เดี๋ยวสัก เย็นๆถ้ามีโอกาสนะพี่อ่านเนาะ ตอนนี้ทุกคนเพิ่งตื่นกันอยู่ ให้ดูวิวนี้เป็นการปิดท้าย อีกทีหนึ่ง ไอหัวใจที่มันลอยๆไปลอยๆมานี่คืออะไร อ่ะ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับแล้วก็ เย็นๆยังไงก็ค่อยเจอกันอีกนะครับ บ๊ายบายครับ <laughs> เป็นยังไงอะ